ก็เห็นชอบให้ผู้ประกอบการรถโดยสาร ปรับลดเที่ยววิ่งให้สอดคล้องกับจำนวนผู้โดยสารที่เป็นจริง เพื่อช่วยลดผลกระทบ หลังการปรับลดค่าโดยสารลง 2 สตางค์ต่อกิโลเมตร โดยจะมีผลตั้งแต่ 16 มกราคมปีหน้า พลอากาศเอกประจินจันตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้อนุมัติในหลักการให้ปรับลดค่าโดยสารของบริษัทขนส่งจำกัด หรือบขส.และรถโดยสารร่วมบริการบขส.ในอัตรา 2 สตางค์ต่อกิโลเมตร หลังจากราคาน้ำมันดีเซลได้ปรับลดลงมาเหลือลิตรละ 26 บาท 89 สตางค์ ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการขนส่งทางบกกลาง ที่มีนายพงษ์ชัยเกษมทวีศักดิ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน พิจารณาอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้า และจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 16 มกราคม
เราก็มั่นใจว่า จะมีการปรับลด ในช่วงกิโลที่1ถึงกิโล40เนี่ยไปจนถึงตลอดเนี่ยก็ประมาณ2 สตางค์ต่อ1กิโล สมมุติว่าของเขา คิด51 สตางค์ต่อกิโลใช่ไหมพอลดไป2ก็เหลือ49คงจะเข้าใจมันเป็นตัวสตางค์นะถ้ามากกว่านี้ก็คงไม่ไหวถ้า100กิโล200กิโลหรือ700กิโลเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีส่วนลดที่มากขึ้น
การปรับลดค่าโดยสารครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนน้ำมันที่ปรับลดลง ซึ่งการกำหนดอัตราค่าโดยสารปัจจุบันคำนวณจากราคาน้ำมันที่อยู่ที่ 29 บาท 99 สตางค์มีค่าโดยสารตามระยะทางตั้งแต่ 40 สตางค์ถึง 53 สตางค์ต่อกิโลเมตรค่ะแต่เมื่อราคาน้ำมันได้ปรับลดลงค่าโดยสารที่ลดลง 2 สตางค์ก็จะทำให้ค่าโดยสารอยู่ตั้งแต่ 38 สตางค์ไปจนถึง 51 สตางค์ต่อกิโลเมตร ขณะที่มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการรถโดยสารนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้พิจารณาตามข้อเรียกร้อง โดยให้ปรับลดจำนวนเที่ยววิ่งให้สอดคล้องกับความเป็นจริง แต่ต้องไม่กระทบกับผู้โดยสาร และจะช่วยลดค่าใช้จ่ายการทำประกันภัยคุ้มครองผู้โดยสารประเภท 3 ให้กับผู้ประกอบการขนส่ง